แล้วตัวใหญ่จะให้มันมาไงอ่ะ
คุณมีน้ำผึ้งปะล่ะ
มี7 ขวด
ไม่คืออย่างนี้ คือมี7 ขวดใช่ป่ะ
อ่า
คืออย่างนี้พอหมดเวลาเสร็จแล้วคุณก็ให้ตัวใหญ่ใช่ป่ะ
โอเค
พอคุณให้ตัวใหญ่เสร็จปุ๊บแล้วคุณไอ้นี่คุณอะไรอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้
แล้วคุณผมเรียกว่าอะไรวะ
ให้มันนะ
พอคุณได้ความไว้วางใจเสร็จแล้วคุณก็รีบๆมาตรงนี้แล้วก็มาหยิบ ไอ้พวกน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยรอไว้อย่างเงี้ย พอถึงประมาณสัก30หรือ20วิอ่ะก่อนจะหมดอ่ะคุณก็ค่อยหา ผึ้ง ค่อยให้มันอีกทีนึงอะไรเงี้ย
เฮ้อ <laughs> โอ้โหจะให้มันยังไงวะเนี่ยมันกดผมตั้งทั้งตำบลเลยมั้งเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่แค่ทั้งตำบลนะ
ทั้งโลกเลยมันเลยอะ
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคุณให้มันอ่ะเป็นลูกเล็กใช่ป่ะถ้าคุณจะหาคุณหาที่ตัวใหญ่ๆอ่ะถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะให้เยอะน้ำผึ้งอ่ะ คุณหาตัวที่มันจะโตเต็มวัยแล้วแบบเนี้ย หรือไม่ตัวที่พร้อมออกจากรังแล้วอ่ะ อะไรอ่ะคุณไปทำอะไรมันโกรธมันมาเป็นขโยงอย่างเงี้ย
<laughs>
เฮ้ยคุณไปทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรผมแค่ไปตักครั้งเดียวอะ
เฮ้ยคุณไม่เข็ดไม่หลาบวะฮะ
ผมไม่ตั้งใจผมแค่แบบเออ ตักสักหน่อยดิ
คุณคิดว่าสู้เขาได้เหรอฮะ
ไหนวะโอ้โห
แม่งเป็นขโยงเลยอ่ะ
อยากได้สแลบจังเลยอะ โอ้ย โอเค
คุณอย่าไปตักตรงแอ่งน้ำดิถ้าแอ่งน้ำอ่ะคุณใช้ถังใหญ่ตักก็ได้ เฮ้ยผมมาถึงผมเจอชุดเกราะแล้วว่ะเฮ้ย ถ้าเราใส่ชุดเกราะเราจะได้ค่านี่เพิ่มป่าวะ
ฆ่ามันไม่ให้หมดอะ
ผมได้ตัวนี้มาด้วยอ่ะเหมือนเหล็กในหรืออะไรไม่รู้อ่ะที่มันเป็นแท่งอ่ะดาบหรืออะไรสักอย่าง
เฮ้ยผมจะเหลือ 20 วิอะผมจะ โอเค กลับเป็นปกติ
เนี่ยคุณก็ตามเก็บเนี่ยไอ้พวกเนี่ยที่มันเป็นน้ำเนี่ยกลมๆเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยโกรธเฉย
เฮ้ย มาเจอชุดเกราะแล้ว ชุดเกราะผึ้ง
โอ้ ย
อะไรคุณเป็นอะไรมาก
กูไปทำอะไรพวกมึงโกรธเนี่ย กูก็แค่ ตักน้ำของมึง
คุณก็อย่าไปตักน้ำมันสิ
ว้ายว้ายช่วยด้วยคุณบี
โอ้ยผมจะช่วยคุณยังไงวะ ผึ้งมันมาเป็นล้านเลย
มาดิมาดิไอ้เหี้ยมาจ้า
เอาเห็นไหมผมโดนผึ้งโกรธแล้วเนี่ย
เออกูปางเวลพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยมาดิกระจอกโง่อืมอืม
<laughs> ผมจะลองใส่ชุดผึ้งแล้วเนี่ย
ตักตักเอ้ยตักก่อนตักก่อนตักตักตัก <laughs> ขับใจ
เฮ้ยผมขอลองใส่ชุดผึ้งบ้างขอหมวกนะ เสื้อ
<laughs> ผมบีเอาตัวเล็กมาให้หน่อยอะ
อู้ความก้าวหน้า ฮะ
เอาตัวเล็กมาให้หน่อย
ตัวเล็กคืออะไรอ่ะ
ไอ้เพิ่งที่มันอยู่ที่มันนอนอยู่อะในโพรงอะ
<laughs> ต้องขนาดนั้นเลย คุณอยู่ตรงไหนวะตอนเนี้ย
ผมอยู่ตรงรังผมอยู่ในนี่แหละคุณน่าจะเห็นนะ
แป๊บนึงนะ
นี่มันอยู่นี่อยู่ในเนี้ย
ผึ้งตัวเล็กอ่ะหัวไว้ให้ละ คุณเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมต้อง จ่ายสวยว่ะ
ว้าย อะไรวะเนี่ยพ่อมึงอะ
อ่ะอันนี้นี่ตัวเล็กคุณอยู่ไหนอ่ะ
แล้วผมอยู่ไปเดี๋ยวผมคุยไปหา ไปเดี๋ยวผมคุยไปหา ไอ้ไม่ถึงเราไอ้งูเอ้ย
อืม
คุณอยู่ไหนอะ
ผมก็อยู่ข้างๆคุณนะ
คุณหัวผมปะ
ฮะ ไม่อยู่บนหัว ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ เดี๋ยวผมไปหาน้ำผึ้งก่อนแป๊บนึงน้ำผึ้งผมจะหมด
แล้วผมจะให้มันยังไงเนี่ย
คุณก็แค่ให้ไปเลยให้ตัวที่มันกำลังโกรธนั่นแหละ
ให้
กดรัวๆไป เดี๋ยวมันก็วิ่งเองอะ
ไอ้ตัวไอ้อันไหนวะที่มันเป็นนี่เนี่ย
หึ เป็นอะไร
ตัวเล็กโอ้ย ผมกำลังหาไอ้ตัวนั่นอยู่ไอ้ตัวที่มันนอนในรังอะ
โอ้
ไอ้ตัวที่มันนอนรังอยู่ไหนคุณมาชี้ทางผมหน่อยดิ ผมไปปรับผมมัน
ตัวที่มันนอนในรัง
เออมันให้ได้ไหมเหรอ
ใช่ให้ได้ตัวที่มันนอนในรังให้ได้หรือว่าคุณจะให้ตัวที่มันนี่ก็ได้
ที่โกรธเหรอ
ใช่
แล้วผมจะให้มันยังไงดูข้างนอกดิมันเป็นกองทัพเลยเนี่ย
<laughs> เอ้ยผมจะพูด
ในเดือนเดียวผมขุดแค่รูเดียวมันลงมาหามันลงมาต่อยมันต่อยผมได้เลยนะ
ผมทำไงคุณดีวะเดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาโล่ไหม
โล่กันได้โล่สองมือกันไม่ได้เลย
<laughs> ผมไม่รู้อ่ะ ผมได้โล่พึ่ง เนี่ยน้ำผึ้งเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เรียกว่าเออนอนที่มันนอนอยู่อะ
ที่มันอยู่ในไอ้นี่ใช่ป่ะ
เออ
เนี่ยผมคลิกทีเดียวผมได้เลยอะความเชื่อใจอะตอนเนี้ย
<laughs>
ผมคลิกที่กล่องทีเดียวอะผมได้เลยอะ
แล้วน้องที่ไหนมันจะหาไม่เจอเนี่ยที่มันนอนในรังอะ
คุณต้องขุดข้ามมาเรื่อยๆอ่ะ
มันผมไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มันอะตอนเนี้ย
เฮ้ยคุณเมื่อไหร่จะมาเนี่ยเฮ้ย
มาไงอะ
เฮ้ยช้าจังเลย
คุณมันนำให้ผมดิ
ผมนำคุณยังไงวะผมยังไม่เข้าใจเลยวะ
โอ้โหผมกำลังคนไปหาอยู่เย็น
ผมได้อะไรวะอ๋อนี่เข็มทิศนี่ว่า ไหนคุณอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวนะ
เอ้า เฮ้ยทำไมพวกมันนิ่งหมดเลยอะ
มันติดไง นั่นแหละถ้าคุณขุดข้ามมาตรงนี้ได้ก็คือน่าจะสบายแหละมันติดไงมันติดสโลว์
ขึ้นได้ยังอะ ขึ้นได้ยังอะ
จริงฮะ
มันขึ้นได้ยังอะ
โอ้ โหโคตรเยอะโอ้โหมันตอมคุณโคตรเยอะอะ
โอ้ยแมลงวันไอ้เหี้ยเอ้ย คุณเห็นชื่อผมใช่ไหม
คุณไม่เห็นนะดิ
<laughs> ทำไมอะ
ชิบหายตรงเนี้ยที่มันไม่เห็นชื่อนี่แหละ
อ้าวไม่ผมแต่ผมเห็นชื่อคุณอะ
เห็นชื่อผมเหรอ
เออ
มันอยู่บนหัวคุณเต็มเลยต่อให้ผมไม่เห็นชื่อคุณแต่ตอนนี้ผมรู้ว่าคุณอยู่ตรงไหน
เราจะเอายังไงเนี่ย
<laughs> เพราะคุณไปดื้อมันยังไงอ่ะ
ดื้ออะไรอะผมแค่ขุดก็คุณบอกว่าให้ตักไอ้นี่ได้
ตักได้แต่ไม่ให้คุณตักเยอะขนาดนั้น
ไม่ตักเยอะขนาดนั้นหรอกผมแค่เอาแบบเอากะให้มันเต็ม14ขวด15ขวดแค่นั้นแหละ
เอ้ย
กินโชว์แม่งเลย
เนี่ยแล้วทีนี้ผมก็ขยันปล่อยผึ้งซะด้วยเนี่ยมันก็ตอมคุณใหญ่เลยตอนนี้
อุ้ย โอ้ย เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งปล่อยดิผมจะขุดไปหาผึ้งเนี่ย
เนี่ยผมมีผึ้งตัวเล็กอยู่
เนี่ย ผมอยู่เอ้า คุณลงมาหาผมหน่อยดิ
ผมจะลงไปยังไงวะ
แล้วผมจะขึ้นไปยังไงดูมันตามผมดีเป็นแมลงวันเลยเนี่ย
<laughs> เนี่ยตอนเนี้ยมันติดทุกอย่างมันติดเลยมันติดกับไอ้ตะข่ายอ่ะคุณอ่ะรีบขุดลงมาแล้วคุณก็เอารังผึ้งอ่ะเอาน้ำผึ้งอ่ะให้มันแบบเรื่อยๆแบบคลิกรัวๆไปเลยอ่ะ
นี่ ผมให้ใครอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองให้ตัวที่โกรธนี่แหละ
มันกดผมตะบะแตกขนาดนี้จะให้มันเหรอเนี่ย
ใช่ให้ได้เนี่ยผมยังให้ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมนี่คุณขุดมาที่เดิมดิเอ้ยผมเห็นคุณขุดมาที่เดิมเห็นชื่อผมป่ะ เดี๋ยวผมจะขุดลงไปนะ
โอเคครับโอเคเหมือน
ไปเรื่อยๆคุณไปก่อนคุณไปไหนก่อนก็ได้ไป
นี่ผมอยู่ตรงหัวผมอยู่ใต้เท้าคุณเลยเนี่ย โอเคผมจะอุดบล็อกกันไว้ก่อน
ผมจะขุดลงไปแล้วนะ
โอ้โห โอ้ยเสียงแม่งดังชิบหายเลย
คุณอ้าวชิบหายแล้วผมขุดมาตรงไหนวะเนี่ย คุณเห็นผมป่ะ อันเนี้ยผมคืออันเนี้ยคือปลอดภัยแล้ว เอ้าคุณอยู่ไหนอะ
มันอยู่ไหนวะ
คุณเห็นชื่อผมปะ
ลงมาอีก
อะไรลงไปอีกอ่ะตรงนี้ที่ผมยืนนะ
ลงนี่นี่ ใช่ ใช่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 
อ่ะเห็นผึ้งตรงนี้ปะ นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เนี่ยผึ้งเนี้ยเห็นปะข้างหน้าคุณอะขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
เฮ้ยนี่เพิ่งเกิดควาดแม่งเลย
เอา ขึ้นมาดิเฮ้ย
แล้วข้างหลังมันมีอะไรไหมนะ
ไม่มี
อุดเหรอ
ผมก็ติดเหมือนคุณเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยคุณเห็นปะข้างหลังคุณอะเห็นปะมันจะมีผึ้งไหนที่คุณเหยียบอยู่อะให้นี่ให้นี่เขานั่นแหละ
เอ้า
ให้ยัง ให้ไปให้ไป
ให้แล้วให้แล้ว
จนกว่าคุณจะได้ความเชื่อใจให้ไปเถอะ
ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยได้แล้วเห็นป่ะทีนี้ก็ขุดตามมา อย่าไปเผลอทำแรงแผงอย่างคุณอะตามมา แม่งเฮ้ยกลัวจะได้เดินไปไหนมาไหนเนาะ
โอ้โห
แล้วก็เก็บเนี่ยมาเก็บน้ำผึ้งไว้เนี่ยตรงเนี้ย
โอเค
เนี่ย
แล้วก็ให้ตรงไหนต่อ
ก็ให้ตามเนี่ยตามกล่องเห็นป่ะกล่องหรือไม่ให้ตัวบินก็ได้แล้วแต่คุณอะ
ถ้าให้อ่ะ
เนี่ย เก็บไปดิเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยน้ำผึ้งอะเก็บไปแต่อย่าไปเก็บตัวที่มันมีตัวนะ ไม่งั้นมันจะโกรธ
เฮ้ย
ไปทางไหนดีอะทางนู้นป่ะไปทางนู้นก่อนป่ะเฮ้ยนี่ผึ้งตัวใหญ่
ใช่ไงผมให้มันไอ้นี่มันไปแล้วอะ
เอาคุณให้ไปแล้วเหรอ
ให้ไปแล้วอันหนึ่งอะแต่ยังไม่ได้
อ๋อนี่คุณมันต้องให้อันใหญ่ไปหรือเปล่า มันต้องให้น้ำผึ้งอันไอ้ขวดใหญ่หรือเปล่าคุณเอาถังใหญ่ไปตักน้ำผึ้งดิ
ตักได้เหรอ
ได้แค่ครั้งเดียวไม่เป็นไรหรอก ต่อให้ตักไม่ได้คุณก็ไอ้นี่ก็ได้คุณก็เขาเรียกอะไรอ่ะ
หนี
ไม่ได้หนีคุณก็เอาน้ำผึ้งให้ตัวเล็กไปอ่ะให้มันขึ้นหัวใจเหมือนเดิมอ่ะแค่นั้นแหละ คุณก็ต้องมือไวหน่อยเต็มตัวสลับให้มันไวๆหน่อยอ่ะ
ไม่ต้องไวหรอกผมมีเทคนิคของผม อุดไง
ไม่ได้ว่ะขวดเล็กมันให้ไม่ได้อ่ะมันไม่อิ่ม
โอเคตักแล้วแล้วก็ให้ในนี้ โอเคได้อยู่ โอเคไอ้อ้วนอยู่ไหนอะ
อยู่ผมเนี่ย
อุ้ยแย่แล้ว
อะไรอ่ะ
แย่แล้ว ผมติด
ติดอะไรวะแต่ได้ติด
ติดตรง ผมติดอะ ไอ้ใครมันทำทางหาตรงนี้วะ
ไม่แต่คุณคนเดียว ตึ๊บตื้อเราจะไปตรงไหนต่อดีเนาะ
น้องอ้วนมานี่น้องอ้วนมานี่อย่าไปอย่า
ไอ้ถังใหญ่อะ ไอ้ถังใหญ่มันฮะได้แล้วเหรอ
คุณพี่ ได้แล้วแต่
ขี่ได้ปะ ฮะ
ขี่ได้แต่ต้องมีอาน
อ๋อเหรอ เฮ้ยคุณกลับไปเอาอานได้ปะ
เฮ้ย เอามา
เอามาเหรอขี่เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยแต่ว่าจะเอามันกลับยังไงอะ แล้วถ้าขี่ผึ้งตัวใหญ่แล้วเป็นไงไอ้นี่คุณลดปะ
รถอยู่ดี
ค่าความพอใจเขาลดเหรอ
ไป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 กลับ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 เราได้สิ่งต้องการแล้ว
มันกลับยังไงอะ
ฮะ
กลับยังไงอะเจ้าตัวใหญ่ไปยังไง
ทางเดิมทางเดิมทางเดิม
ไม่จอเขาไปได้ไง
เอาไปไหนอะ
เจ้าเขากลับบ้านเรายังไง
ไม่รู้
นั่นไง เพราะว่าเราต้องไปหานางพญากร
แล้วนางพญาอยู่ไหนอะ
เนี่ยผมก็เดินตามหาอยู่เนี่ย
ผมว่าไม่มีว่ะ
จะไม่มีได้ไงวะ ไหนคุณอยู่ไหนอะ อ้าวคุณขี่ได้ใช่ปะ
อยู่นี่อยู่นี่นี่ ขี่ไอ้ยผมมาใส่อ่านแล้วคุณขี่ได้เลย
ฮะ
คุณขี่ได้
ผมไม่จำเป็นต้องขี่ผมบินได้
ผมไม่อยากขี่อ่ะผมอยากบินได้อ่ะ
บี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 เห็นไหมผมบินได้ผมบินได้ดูดิ บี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  <laughs> ผมเป็นผึ้ง
คิง คิงหาห้อง
ผมเป็นผึ้ง
อย่าขิง
<laughs> คุณอยู่ไหนอ่ะ
อย่าต่อยไหม อยู่นี่
นี่เนี่ย
ผมไม่อยากขี่
นี่ผมบินได้
มันขี่ยากอ่ะ
<laughs> มันขี่ยากเหรอ ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงยากเนี่ยผมยังโอ้ โอ้เนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้อันนี้ไอ้ข้างล่างนี่มันคืออะไรอะ
แล้วกดลง
ข้างล่างเนี่ย
โอ้ ไม่รู้อะ เฮ้ยเก็บพวกชาร์จ
อย่าลืมเก็บน้ำผึ้งนะอย่าลืมเก็บน้ำผึ้งนะ เฮ้ยแต่ว่า ชุดเกราะผึ้งอะผมไม่อยากอันนี้เลยว่ะ
ทิ้งเหรอ
ไม่ผมอยากเก็บไว้เวลามันสะดวกสบายกว่าเวลาเราบินไปไหนมาไหนเงี้ย นึกออกปะแต่ว่ามันมีวันหมดเราต้องรีบหานี่แล้วแหละ
อ๋อ อะหมดได้ไง
ไม่มันมีวันพังไงเราต้องรีบหาไอ้ตัวซ่อมแซม
อ๋อ ผมมันชี้ไปทางนู้นอะ
ไหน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 
ชี้ตรงไปหาควีน
ไกลปะ
ก็ไม่รู้น่าจะไกลเอาเรื่องแล้ว
ไม่น่าจะไกล ไม่น่าจะไกลหรอกมั้งนี่ก็ลังมาแล้วอะ แต่ว่าอย่าลืมอย่าลืม <laughs> อย่าลืมให้นี่นะ เฮ้ยผมต้องไปให้แล้วว่ะ
ผม ไม่สน
ไม่จริงเอาจริงๆคือแบบมันน่าจะนี่เนาะ มันน่าจะแบบเฮ้ยได้ชุดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบ ไว้วางใจมึงเห็นไหมเนี่ยหน้าตากูกับมึงก็เหมือนกันเนี่ย
อืม
<laughs> คุณลองบินดิคุณลองบินดิ ปีกเอ้ยปีกขยับด้วยว่ะโคตรดี
โอเคเห็นแล้วขุดแล้วก็ไปหาที่ตั้งแคมป์ก่อน
ได้ได้ได้
ก็คือออกจากตรงนี้ก่อน
ถ้ากลับตรงนี้ไปได้ก็ ฤดูหนาวเหรอ
ถูกต้อง คือมันกว่าจะฤดูหนาวนานมากนะแล้วก็ถ้าอยู่ฤดูหนาวก็อยู่ฤดูหนาวแบบคือนานเลยนะ
อืม
อุดข้างหลังแล้วอุดข้างหลังแล้วก็ได้นะ ผมเสียว เสียวตาย เสียวเกิดใหม่
ก็เดี๋ยวเก็บไอ้นี่ไว้ พอเวลาผึ้งมันโกรธมาปุ๊บคุณก็เตรียมตัวคลิกรัวๆ
เตรียมตัวออกเกม
ใช่กลับเข้ามาอีกทีก็เกิดบ้าน
ใช่
แล้วเวโตนเอามันด้วยป่ะเนี่ย
มี3อัน
<laughs> โอ้แล้วต้องไปตามไล่เก็บเวโตนอีกนะ
เฮ้ย
ใจโคตรเปลืองเลย
เปลืองสุดๆและเราไกลจาก
นี่ทำไมแถวนี้
waystone ที่แรกมากและที่สอง
อืม
ก็ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันแต่ที่รู้อยู่ตรงนี้
โอ้ย
ลงไปเช็คมาวะ
อ๋อทำไมอ่ะ
โอเคไม่ต้องใช้ไฟแช็กมา
ผมมีคบเพลิงเลสโตนอะใช้แทนกันได้ปะ
ได้
อ่ะ อ๋ออันนี้มันแก้วนี่หว่า คุณเอาไปทำอะไรอ่ะไฟแช็กอ่ะ
โอเคได้ละ
ทำอะไรอ่ะ
เปล่า สว่างดิ
ไอสัตว์ ไม่น่าถาม อะไร ทำเพื่ออะไร
หืม
ทำเพื่ออะไร
ฟินดิ
ไอ้ท้อว่ะ แค่เนี้ย ทำเพื่ออะไรวะ
โอ้ยน้ำใสกิ้งเลย ฮะ
อุ้ย ทำเพื่ออะไร
เฮ้ยคืออ๋อผมโดนแล้ววะเอ้า
เอ้า <laughs> ใช่แล้วโอ้โหอยู่ๆเด้งออกเซิร์ฟเฉย ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับหากใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่
อัดยิงยาวคีบอัดยิง
part หน้านะครับผมบายครับ ได้จ้ะ นะเมื่อกี้ว่าอะไร